หมอวรงค์จัดหนักธนาธรปิยบุตรปลุกระดมสร้างความเกลียดชังไม่ควรอยู่บนแผ่นดินไทยด้านโฆษกกลุ่มไทยภักดีเผยก้าวความแปลกของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นพวกก้าวหน้าจากที่ครบรอบ 44 ปี 6 ตุลา 2519 ได้มีการจัดกิจกรรมตามที่ต่างๆที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเข้าร่วมโดยเจ้าตัวโพสต์ถึงการไปพูดในงานดังกล่าวสานต่อภารกิจ 6 ตุลาอย่าทิ้งเพื่อนเราให้โดดเดี่ยวเหตุการณ์ 6 ตุลาเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ระหว่างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งและอำนาจที่มาจากจารีตประเพณีซึ่งมาถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเราจะให้อำนาจไหนเป็นอำนาจนำในสังคมและอีกสิ่งที่ชัดเจนว่าเรายังกำจัดไปจากประเทศไทยไม่ได้ก็คือวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่รัฐแต่รวมถึงสื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2519 หนังสือพิมพ์ Daily News พาดหัวข่าวว่าการสังหารที่ธรรมศาสตร์ตำรวจพลล่มตายเจ็บเกลื่อนนักศึกษาใช้อาวุธสงครามปักหลักสู้กับเจ้าหน้าที่ข้อความทั้งหมดไม่เป็นความจริงแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคำขอโทษใดๆจากสื่อสำนักนั้นล่าสุดวันนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้ากลุ่มไทยภักดีได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลด้วยว่า #ประเทศไทยไม่เหมาะกับธนาธรปิยบุตรได้ติดตามความคิดของนายธนาธรและนายปิยบุตรมันสะท้อนได้อย่างหนึ่งคือนายธนาธรพยายามขุดอดีตเช่นเหตุการณ์ 2475 เหตุการณ์ 6 ตุลาและ 14 ตุลารวมทั้งพฤษภาธมิฬเพื่อให้เกิดความเกลียดชังและความขัดแย้งในสังคมปลุกระดมเพื่อการชุมนุมโดยไม่พูดถึงปัญหาจริงๆที่เกิดจากนักการเมืองที่นายทุนบงการผ่านพรรคในทำนองเดียวกันนายปิยบุตรไปไกลถึงฝรั่งเศสร่วม 200 กว่าปีเรื่องการปฏิวัติฝรั่งเศสเพื่อนำเรื่องบ้านเมืองเขามาปลุกระดมสร้างความเกลียดชังในสังคมไทยทั้งๆที่คนละบริบทแต่เลือกพูดการที่คนกลุ่มนี้ต้องพยายามทำแบบนี้เพราะหาปัญหาของวันนี้เพื่อมาปลุกระดมไม่ได้เนื่องจากปัญหานายทุนบงการพรรคการเมืองพวกตนเองก็มีส่วนวันนี้สังคมไทยภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้รับการพิสูจน์ว่าเราสู้กับภัยคุกคามใหม่ๆได้ดีที่สุดในโลกและสอดคล้องกับวิถีแบบไทยอัตลักษณ์ไทยทางด้านของนายชาญณรงค์ครุฑโตทีมโฆษกกลุ่มไทยภักดีก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นพวกก้าวหน้าด้วยว่าแปลกแต่จริงน่าแปลกปัจจุบันนี้ 2563 แต่คนที่บอกว่าตัวเองเป็นพวกก้าวหน้ากลับพูดถึงแต่ 2475 2516 2519 น่าแปลกมีคนไทยที่อยู่บนแผ่นดินไทยชอบพูดถึงการปฏิวัติฝรั่งเศสน่าแปลกมีคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนไทยแต่กลับดูถูกประเทศไทยและชื่นชมแต่ชาติอื่นน่าแปลกมีคนที่บอกว่าอยากทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพรแต่การกระทำของเขา มีแต่เซาะกร่อนบ่อนทำลาย น่าแปลกคนที่เป็นทนายอาจารย์สอนกฎหมาย แต่กลับทำผิดกฎหมาย น่าแปลกมีนักเรียนไม่อยากใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน แต่กลับมีนักเรียนอยากใส่ชุดนักเรียนไปชุมนุม น่าแปลกมีคนที่บอกอย่าคุกคามประชาชน แต่กลับไปคุกคามคนอื่น น่าแปลกมีคนที่บอกว่าทำเพื่อประชาชน แต่การกระทำนั้นทำเพื่อตัวเองและพวกพ้อง น่าแปลกคนที่เรียกร้องประชาธิปไตย แต่กลับทำตัวเป็นเผด็จการกับคนอื่น น่าแปลกคนที่เรียกร้องให้สังคมฟังความเห็นต่าง แต่พอมีคนคิดต่างจากตัวเองกลับไม่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย